ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องกลับมาติดตามเบิงตัวเลขแนวทางนะครับเนาะรัฐบาลไทยครับพี่น้อง
มื้อนี้จะพามา
ครับ ไปติดตามเบิงตัวเลขพ่อแต้มนะพี่น้องครับ
ติดตามแนวทางกัน กับของ พ่อแต้มบนอย่างเดียว
บ้านพ่อแต้มนี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้องครับ
ด่วนพี่น้อง
พี่น้องเห็นว่าดำๆเลยครับ
มาจอดที่นี่นะครับ
มันใส่บ่าวแหลมดอกหนึ่งแล้ว
บนอย่างเดียว
เด้อพี่น้อง
แต้มกัน
ล่ามออกทุกมือทุกมือครับ เฮียนพ่อแต้มนี่ ขังเป็นขัง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะที่กำลังกระผมมองหาตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยครับผมครับเขามาเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมครับเขามาติดตามเบิ่งครับผมตัวเลขแนวทางนำกันครับผม
โอ้เนี่ย
อ่ะ
เอาเบิ่งสูตรหวยตัว
โอ้สูตรหวย
ครับอ่ะสวัสดีครับผม
เมื่อนี้ยินเขาว่าจิปล่อยบนมาดิ
ครับทุกคู่ทุกคน
แม่นแม่นแม่น
ครับ
โอ้ยสมพอว่ามากเกือบว่าท่านเนาะ
บนอย่างเดียว
เออบนอย่างเดียวอะเด้ครับ
ครับบนอย่างเดียวเอาครับพี่น้อง เอฟ ซี
ล่างไปแล้ว
นี่นี่กับมาก่อนนี่มันบ่นี่
ครับ
ครับมามาได้โดนเติมแล้วครับ
เราเจอแล้วบ่
ครับ
อันนั้นเลยฮะนี่
ครับมาย่างน้ำก้นกันนี่ไม่อะ
ครับ
สวัสดีครับผม
เอาหยอดกันหมดมือเดียว
เสียอาจารย์ดังกับยุ่น้ำกันล่ะพี่น้องครับผมอ่ะมาเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกันครับผม
เอาครับผมมาเบิ่งแนวทางตัวเลขกันนะครับ
พี่น้อง เอฟ ซี เฮากับมวนไปนำกันเด้อครับเด้อ
เอ้ย ครับ
กันสิซีเรียสหลายมันก็
นี่ครับ
บ่นั่นครับ
ก็บอกอยู่ตลอดได้ว่าครับคลิปตัวเลขแนวทางเฮ็ดไว้เพื่อความสนุกสนานเด้อ
โอ้ย ไปคัน
อืมครับ ความสนุกสนาน
เอานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปขานกำลังจะเปลี่ยนสมุดอยู่ เอาพ่อแต้มไปในงวดที่แล้วพ่อแต้ม
สูตรใหม่ล้วนๆเลย
โอ้นี่สูตรใหม่ได้บ่นี่
แมน เขามาแล้วสิบเอ็ดงวด
ครับผม
งวดนี้เป็นงวดที่สิบสองสี่เขาบ่
โอ้สิบเอ็ดงวดเข้าตลอด
แมน
พอดีงวดนี้งวดที่สิบสอง
แมน
จะเดินต่อกันบ่
แมน
เอาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งตัวเลขกัน
เอา
งวดนี้เป็นงวดที่สิบสอง
อืม
นี่บ่พอเตรียมผลงานที่แล้ว
แมน
ที่
อ่ะครับผม
แต่ว่าบ่ลงไว้หลายดอกลงไว้สามสี่งวด
ครับผม
สามงวดงวดที่สี่นี่ นี่
อ่ะครับเบิ่งสูตรกันนะพี่น้อง
แต่ว่าก็ เอฟ ซี ก็เบิ่งไว้เนาะครับเนาะ
ครับ
คันจับแล้วมันก็จะได้หกชุด
ครับหกชุด
หกชุดตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับผม ครับผมโอ้บ่ต้องกลับเลยเห็นบ่
แมน
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี มองเห็นกันบ่เนาะครับผมตัวมันหน่อย
เห็นบ่ อืม
ครับตัวหน่อยอยู่เด้
ครับผม
ดึงดึงกล้องเข้ามาอันนี้ให้เบิ่งสูตรซื่อๆดอก
อพี่น้องเฮาซอยเบิ่งครับ
เบิ่ง
ครับ
ครับ
สูตร
เดี๋ยวสิเอาย่อกล้อง
ผม
เออ
ลงให้ต่ำๆนะครับ
อืมเบิ่งสูตร มันได้ห้าหกเจ็ดเนาะ
ครับ
อันหลักหน่วยมันได้หนึ่งกับสอง
หลักสิบห้าหกเจ็ด
แมน
หลักหน่วยหนึ่งกับสอง
พอเห็นก็
แมน
จะเอาสูตรนี้บ่มาประกบกัน
ถ้ารอเบิ่งตัวเลขแนวทางเด้อพี่น้องครับ
แมนสองสูตรนี่แหละ
ครับผม
บ่หันกันนี่อันนี้ก็แปดสองกับเขาได้นี่
ครับผม
มันเจ็ดแปดสองเนาะหลักไว้กับมาพร้อมนี่แปดสอง
ครับ ครับ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
กับเขาตรงๆ
ครับ
เมื่อกี้นี่เห็นว่าหนึ่งสองขันจับกันกับเขาหนึ่งสอง
ครับ
เออ นี่ละ
อ่ะ
นี่งวดนี้ละงวดนี้
งวดนี้ห้าหกเจ็ด
เขาอีกงวดนี้พี่น้อง
หนึ่งกับสองครับผมเอามาเบิ่งกัน
อืมเอาเบิ่ง
ครับ
นะครับ
กันเนาะ
จับตาเบิ่งดีๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็พิจารณาวิเคราะห์ไปนำกันนะครับ
บู้ปากกาแน่นอนเลย
ครับผม ของไม่วะ
เอาวะ
ของไม่ได้ตื่นมึกไม่ อ่ะครับผมวันที่หนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะครับ
บนอย่างเดียวเห็นบ่พ่อแต้ม
แม่น
เราก็ต้องกลับไปนำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ล้างนำนะ <laughs> เอาตามพ่อแต้มบอกข้างหลัง
บ่ต้องกลับแหม
บนคือบนแต่ว่าบ่ต้องกลับตรงๆ
อืมตรงๆชุดตรงๆ
สถิติมันก็เข้าตรงๆนั่นล่ะ
ครับผม
แต่ว่างวดนี้มันสิเป็นจั่งใด
ครับบนหนึ่งกับสอง นะครับ
หนึ่งกับสองยังบ่เน้นบ่ทันเน้น
ครับยังบ่เน้นแม่นบ่
บ่อืม
ครับ
รัฐบาลไทย ฮะเป็นเลขที่ลูกแป๊บนึง
หลักสิบหลักหน่วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเบิ่งกันไปนำ
สิบหลักหน่วย
นะครับ
ห้าหกเจ็ด
น้อง เอฟ ซี เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อครับผมครับเบิ่งเอา
ห้าหกเจ็ดประกบกับหนึ่งกับสอง
ตัวเลขแนวทางครับ
ครับ
บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องครับผม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่ง
อันนี้เลขวิ่งหนึ่งกับสอง
ครับ
อืม
ห้าหกเจ็ด
สองหกห้าหนึ่งห้าสอง หกสองห้าหนึ่งห้าสอง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหกหนึ่ง
ส่วนตัวพ่อแต้มมักเนี่ย
ครับผม
มักสองไหม
มักสองมันบ่
แม่น
ครับเน้นที่สอง
ที่สองแต่ว่าหนึ่งก็งามเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่า มันจะมีหลักเนี่ยมันสิเดินต่อบ่งวดนี่
ครับ
เดี๋ยวจะเอาหลักสิบให้เบิ่งเด้องวดงวดที่ผ่านมามันเข้าเด้แต่ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย หลักสิบบน
ครับผม
งวดที่ผ่านมาอันบ่
ครับ
ศูนย์หนึ่งหก หกนี่มันมาส้นกับตัวนี้บาดเนี่ยเขาก็เลยเอาหกบ่งวดที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่
ครับผม
เนี่ย มันส้นหกมันบ่
ครับ
หกมันก็มาอยู่แต่มันไปล่างแต่ว่าหลักสิบมันยังเข้าเด้
อืมครับ
เนี่ย หนึ่งนี่เข้าเล่นมันว่าหนึ่งสอง
ครับ
งวดนี้มันได้ห้าหกหนึ่งนี่ไหม บาดนี้คันคันเอาในสูตรนี่มันสิหากับหกนี่มันสิมาส้นกันอยู่อยู่ที่ตัวนี้
ครับ
นะ
ชนหาหก
ส้นหากับหก
ครับผม
เออ แต่ว่าเจ็ดนี่ก็ก็งามกับ เอฟ ซี มักก็เอาแต่ว่าส่วนตัวพ่อแต้มพ่อแต้มมันจะเอาตามสูตรนี่คือ ติดหาติดหกไหม
ครับผม
ส่วน ส่วนหกหนึ่งนี่บ่เอา มันจะได้หาหนึ่ง นะ เห็นบ่ เออแม่น
เน้นให้หาหนึ่ง
กับตัวนี้ล่ะ
ครับหกสอง
อืมอันนี้คือคือส่วนตัวมัก นะถ้าเจ็ดก็คือมีเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองเส้นสองหางแค่นี้
ครับผม
นะครับ มันนี่เลขที่ไม่น่าลงทุนก็สิมีตัวนี้ ตัวนี้ มันก็อยู่ได้อยู่สี่หางนี่แหละ
ครับผม
อืม สี่หางนี่เอาเบิดเลยก็ได้นั่นบ่เพราะว่า
กับสี่หางเอาเบิดก็ได้
ไม่ต้องกลับ
ถ้าพี่น้องมักหกหนึ่งกับห้าสองแต่ว่าให้เบาลง
อืม ให้เบาๆ
ครับเบาๆบ่ต้องหนัก ถ้าหนักก็คือมาหนักตามที่สี่คู่นี่นะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหกสองห้าหนึ่ง
ครับ
นะครับ
นักไปลดเจ็ดหนึ่ง
ส่วนหกหนึ่งกับห้าสองหันร่องไว้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี คือกันไว้นั่นแหละ
กันไว้
ครับผม หรือบ่มัก ที่พ่อแต้มจับให้นะครับหา เลขในใจของ เอฟ ซี มาจับใส่หนึ่งกับสองนะครับ หรือจะรูดนะสำหรับสายวิ่งสายรูดสายออกกำลังกาย ได้ครับหนึ่งกับสองด้วยพี่น้องบนอย่างเดียว นะครับอ่ะพ่อแต้ม ว่ามันต่ำเล่านะครับพ่อแต้ม รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
แต่ว่าเจ็ดหนึ่งก็งามเด้อ
ครับผมเจ็ดหนึ่งก็งาม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสองก็งาม
ครับ
อืม คันบ่ตีว่ามัน มามันออกหนึ่งสองเนาะ
ครับ
มักหนึ่งเก่ามีเท่านี้บ่หลายหางเนาะ
ครับผม อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี จะได้แคปหน้าจอกันเอาไว้
พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับบัดนี้ เด่นสองคู่
นี่มันใจบน
ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อแต้มครับพี่น้องรัฐบาลไทยเด้อครับผม
มาแท้แน่นอน เอาฉะนั้น พ่อแต้มมั่นใจนะครับวันนี้
ครับสำหรับเลขบนอย่างเดียวครับผมวิ่งหนึ่งกับสองนะครับเนาะครับ
การ รุดมาหลายวัดนะครับ เพราะว่าเพิ่งเริ่มเข้ามาแล้ว
สำหรับตัวที่พ่อแต้มมักครับผมที่สุดเลยครับผมส่วนตัวกับ
คันได้เข่าเข่าตลอดเข่าเง่า นะครับ
หกสองกับห้าหนึ่งครับพี่น้อง
เพราะว่า มันมาตามงวดที่แล้วเข่านะพี่น้อง
ตัวเลขที่พ่อแต้มเน้นให้ก็คือมีเพียงสี่หางครับพิจารณากันไปเลยนะครับเนาะ
งวดนี้ ว่ากระแสเฮานั่นแหมมันมาตามกระแสเฮาเด็กเออมันบ่ได้มาตามกระแสคนอื่น
สี่หางครับผมมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองครับผมหกหนึ่งหกสอง
ตามสูตรเฮาเนาะครับผม
หกสองห้าหนึ่งครับผมขอประทานอภัยครับผมสำหรับ
เอาทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อแต้มหลายๆครับผม
หกหนึ่งห้าสองนี่ครับผมเป็นตัวเลขที่พอแต่ว่าบ่น่าลงทุนแต่ว่าครับในมุมมองของบ่าวแหลมคิดว่าครับพี่แม่พี่น้อง
ครับขอบคุณครับผม
เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมอยู่กับพิจารณากันเบิ่งเอาครับผมตัวเลขบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะหกหางครับผมพิจารณากันเลย
จะกลับบ้านเจ๊
ครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอให้พี่น้อง
แต่ว่าหากับหกมันหลุดที่เป็นตัวนี้
เอฟ ซี ทุกคนทุกคนโชคหมานปังๆกันทุกคนทุกคน
แม่น ท่านหาผมมาขึ้นมาติดหนึ่งติดเลย
ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อน
วานบ่หลายตัวจับซ้ำนี่เนาะ
ขอให้พี่น้องทุกคนทุกคนโชคหมานครับผมกับ เลขรัฐบาลไทยครับผมของพ่อแต้มครับผมวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกหกครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
แต่ตอนนั้นเป็น